พรหมวิหาร4 หลักธรรมที่จะช่วยให้ใจของเราสงบ เย็น เบา สบาย ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสงบ ขอให้คุณหลับตา ปล่อยใจ ปล่อยทุกสิ่งที่แบกมาไว้ข้างหลัง เราจะพากันเดินทางเข้าสู่ธรรมะของพระพุทธองค์ กับช่องลมหายใจแห่งธรรม พระพุทธเจ้าทรงสอนธรรมะหนึ่งที่เปรียบดั่งเกราะใจ ปกป้องจิตจากความทุกข์ นั่นคือ พรหมวิหารสี่ คำว่าพรหมแปลว่าสูงส่ง บริสุทธิ์ วิหาร คือที่อยู่ พรหมวิหารสี่จึงหมายถึง ธรรมะประจำใจของผู้มีจิตสูงส่ง ธรรมะสี่ข้อนี้คือ เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา เมตตา คือความปรารถนาดีที่ไม่มีเงื่อนไข คือการเปิดหัวใจให้อ่อนโยน ไม่โกรธ ไม่เกลียด ไม่เบียดเบียน
มีเมตตาเถิดหนา อย่าพาใจให้แข็งกร้าว เห็นใครทุกข์ร้าว ให้ใจเรานุ่มเบา เมตตา เป็นดั่งหัวใจของพรหมวิหารทั้งหมด คือความรู้สึกอ่อนโยน ปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข ปลอดภัย ไม่เบียดเบียน
ให้เราลองนึกถึงคนที่เรารัก แล้วอธิษฐานในใจเบาๆ ขอให้เธอมีความสุข ขอให้เธอปลอดภัย จากนั้น ขยายใจไปยังคนทั่วไป แม้กระทั่งคนที่เคยทำให้เราไม่สบายใจ ในสมัยพุทธกาล พระโพธิสัตว์เคยเกิดเป็นฤาษี วันหนึ่ง โจรเข้ามาจะฆ่าเขา แต่ท่านกลับพูดว่า ขอให้ท่านมีความสุขเถิด เพียงคำพูดจากใจที่เมตตา ก็ทำให้โจรหยุดมือ และเปลี่ยนใจได้ จิตที่มีเมตตา อบอุ่นเหมือนไฟในคืนหนาว เป็นพลังที่แผ่ไปรอบตัว โดยไม่ต้องพูดอะไร ก็ทำให้โจรหยุดมือ และเปลี่ยนใจได้ เมื่อเราเห็นคนทุกข์ ใจเราอยากช่วย นั่นคือกรุณา เป็นหัวใจของคนที่ไม่เพิกเฉยต่อความเจ็บปวดของผู้อื่น เห็นเขาเจ็บ จงช่วยเหลือ ไม่เพิกเฉย ใจไม่เฉย เย็น คือผู้เป็นมนุษย์แท้ กรุณาคือความรู้สึกที่เกิดเมื่อเห็นผู้อื่นทุกข์ แล้วอยากช่วย ต่างจากเมตตาที่ปรารถนาให้เป็นสุข กรุณาคือเมื่อเขาทุกข์ เราอยากให้เขาพ้นจากทุกข์ ในพระเวสสันดรชาดก พระเวสสันดรยอมมอบช้างเผือกคู่บ้านคู่เมือง เพื่อช่วยเหลือแคว้นที่ขาดฝน ไม่มีน้ำ แม้จะโดนตำหนิ แต่ท่านก็ทำด้วยใจกรุณา บางครั้ง การช่วยเหลืออาจไม่ใช่เงินทองหรือของใช้ แต่เป็นการรับฟังด้วยใจ การอยู่ตรงนั้น ไม่ทิ้งกันในยามยาก บางครั้ง ใจเรากระเพื่อมเมื่อเห็นคนอื่นได้ดี มุทิตา คือการฝึกใจให้ยินดีแทน ไม่อิจฉา ไม่เปรียบเทียบ แต่ยินดีจากใจจริง เห็นใครสุขใจ อย่าร้อนรุ่มให้หมองหม่น ยินดีเขาจน เป็นสุขใจ ไม่อิจฉา มุทิตา คือการแสดงความยินดีอย่างแท้จริง เมื่อเห็นคนอื่นมีความสุข ได้ดี มีโชค ต่างจากใจที่ริษยา ซึ่งเป็นไฟเผาจิตตนเอง ดังนิทานชาดก เรื่อง นกคุ่มผู้ไม่ริษยา นกคุ่มตัวหนึ่ง เห็นนกอื่น บินเก่ง บินไกล มันไม่อิจฉา แต่ยินดีที่เพื่อนบินได้ปลอดภัย และตั้งใจฝึกบินจนสำเร็จโดยไม่ริษยาใคร ใจที่ยินดีในผู้อื่น คือใจที่บริสุทธิ์ที่สุด ใจที่ยินดี เบากว่าใจที่เปรียบเทียบ ทุกครั้งที่เรารู้สึกอิจฉา ลองถามใจเบาๆ ว่าจะดีกว่าไหม หากเรายินดีแทน
อุเบกขา ไม่ใช่ความเย็นชา แต่คือความเข้าใจว่า เราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้ ทุกคนมีกรรมเป็นของตน เราทำดีที่สุดแล้ว เหลือเพียงการวางใจให้เป็นกลาง
อุเบกขาคือวาง ปล่อยวางสิ่งหนักใจ ใครจะรักหรือชังก็ยังตั้งมั่นใจ อุเบกขาไม่ใช่ความเฉยชา แต่คือความสงบนิ่งที่มาจากปัญญา รู้ว่าทุกคนมีกรรมเป็นของตน เราทำดีที่สุดแล้ว ส่วนที่เหลือปล่อยวาง
วันหนึ่ง มีหญิงคนหนึ่ง ด่าพระพุทธเจ้าซ้ำๆ แต่พระองค์เงียบ ไม่โกรธ ไม่ตอบโต้ ตรัสเพียงว่า ของที่เขายื่นให้ แต่เราไม่รับ มันก็ยังเป็นของเขา
นั่นแหละ คืออุเบกขา คือการรับรู้ แต่ไม่ยึดติด เรายังอยู่ตรงนั้น แต่อย่าให้ใจจมไปกับทุกเรื่อง เมื่อเรามีเมตตา ใจจะอ่อนโยน เมื่อเรามีกรุณา ใจจะเข้าอกเข้าใจ เมื่อเรามีมุทิตา ใจจะปลอดจากความอิจฉา และเมื่อเรามีอุเบกขา ใจจะสงบเหมือนน้ำใสที่ไม่ถูกรบกวน เมตตาให้สุข กรุณาช่วยเขา มุทิตา ยินดีเบาๆ อุเบกขา ไม่ทุกข์ใจ รวมทั้งหมดไว้ในใจ คือผู้มีพรหมวิหารสี่
พรหมวิหารสี่คือเส้นทางแห่งใจที่เบิกบาน เป็นทั้งเมล็ดพันธุ์แห่งความรัก ความเข้าใจ และการปล่อยวาง ใครก็ตามที่ฝึกพรหมวิหารสี่ย่อมมีใจงามและสงบเย็น
มีเมตตาให้กัน กรุณาในทุกภัย มุทิตาเมื่อใครสุขใจ อุเบกขาเมื่อโลกเปลี่ยนไป ใจจึงใส เบาสบาย ไม่ทุกข์อีกเลย คืนนี้ก่อนที่คุณจะเข้าสู่นิทรา ขอให้คุณวางทุกความกังวล อธิษฐานว่า ขอให้ฉันมีเมตตา ขอให้ฉันมีกรุณา ขอให้ฉันยินดีในความสุขของผู้อื่น และขอให้ฉันวางใจได้อย่างอุเบกขา หลับฝันดีด้วยใจที่สงบเย็น ขอธรรมะรักษา สาธุ